八五归七，嘟嘟嘟嘟。
ขออภัยค่ะ สุนัขห้ามเข้านะคะ
นี่คือสุนัขนำทางนะ
ถ้างั้นสุนัขรอที่ประตูก่อนนะคะ
ไม่ คุณดูถูกคนตาบอด อุ๊ย ทำร้ายฉันเหรอ จ่ายเงินค่ารักษามา พวกเธอเห็นแล้วใช่ไหม เขาตบฉัน ทำไมต้องตบเขา คุยกันดีๆก่อนนะ
เปล่านะคะ
มาหลอกเอาเงินแน่เลย ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว สุนัขนำทางเป็นสุนัขทำงานที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด ซึ่งช่วยให้ผู้พิการทางสายตาเดินได้อย่างปลอดภัย แต่สุนัขนำทางสามารถรับรู้ได้ เฉพาะเส้นทางที่ฝึกฝนมาอย่างจำกัด หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย สุนัขนำทางจะไม่ได้ผลเท่ากับไกด์อิเล็กทรอนิกส์ บางตัวมีเซ็นเซอร์ และมีฟังก์ชันการถ่ายทอดเสียง สุนัขนำทางควรนำหน้าคนปะ คุณวิ่งเร็วกว่าสุนัขอีก เป็นผู้พิการทางสายตาจริงปะเนี่ย
อีหมีอ้วน
นี่แสดงว่าเห็นชัดอยู่นี่
เก่งจังเลยนะแพนด้า
การกระทำของเขาทำร้ายผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ กดติดตามให้ด้วยนะครับ